โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เกลพี่เพชรไงเพื่อลืมเพชรไง โอ้ยกว่าจะควักเศษว่ายลูกแล้ว อย่านะสู้คนนะ อย่านะ อะ คือแล้วจุก เป็นไง เอายิงเนี่ยเอาให้ลง เป็นไงขาแข็ง มาดิมาสิ
พี่ไม้ทำอะไรคะ
เพิ่งมาครับหมอ
เก็บวุฒิก่อนเลย
เหรอ
โอ้
ผมไม่ได้ทำนะครับ
ทำเขา
เจว่าพี่เทสดีปะ
พี่ไม้เขาทำร้ายเดียว
ใครอ่ะเขาคือใคร
เนี่ย
เฮ้ยอะไรเอ้ยเอา
คนนี้เหรอโอ้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เลยค่ะพี่ไม้เขาทำ
พี่ทำหนักๆเลยครับพี่ทำหนักๆเลย
โอ้ขอบคุณครับอุ๊ย อย่าเกลอีกสองทีอย่าให้มีทีที่สาม
จ้าเอ๋
Good morning ค่ะพี่โซ
ใครก็ถือบรอกโคลี่มาเนี่ย
<laughs>
คนล้างผัก
เกลฝากอาบน้ำให้หมาไอ้เพชรด้วย ให้อาบน้ำด้วยอาบน้ำให้หมามันด้วย
ต้องขัดให้แรงๆเพราะว่าเชื้อโรคเยอะ
ใช่
เขาพี่เขียนเยอะ
เออไม่ต้องไป
เอาง่าย
ไม่ต้องไปเบมอะไรมากมาย
ชอบเบกชอบซาเวียเดี๋ยวซีเลงแม่งเลย
เฮ้ยมึงจะซวยหลี่เหรอ
พี่ร้องได้ไหมเดี๋ยวร้องให้ฟังสิ
มันแปลว่า
ได้แล้วแก่เนื้อเสร็จแล้ว
อะไร
ยามฟ้ามืดได้
ไอเพชรน้องถามว่าน้องถามว่าซูลิงคืออะไร
โอ้โหมันเป็นศัพท์ทางการ
พอดีมีคนบอกมีคนว่าเพื่อนหนูแบบนี้หนูเลยอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไร
อย่าซีเลงอย่าเหลือมเทิมอย่าลืมเทิม
หนูเดินไปบอกเขาหนูเดินไปบอกเขาว่าหนูอย่าตุ้ยดุย
ตุ้ยดุยอย่า
ซีเลง อย่าซุยหลี่ อย่ามังสีโส
ซับใหม่ก็คือ
ซื้อเกเหล่ากัน
ไล่สีสี
ซับใหม่
อย่านะ
อย่าไทก้า
แค่รนะอย่านะเฮ้ยอย่าไทก้า เฮ้ยสับใหม่เหรอ
อ้าว เป็นไรตายอ่ะ พี่ตาไปงานร้านอ่ะ ไปหาดีกว่า มันดีพี่ตาหรือเปล่า พี่ต้างานร้านเสร็จหรือยัง พี่ต้าอยู่ไหน
อยู่แลนด์ครับเพิ่งถึงแลนด์
โอ้เดี๋ยวขับรถออกมาดูอยู่ทะเล
เนี่ย เพิ่งถึงแลนด์น่าจะขับสวนกันพอดี อะไรพี่รอที่แลนด์ละกัน
เดี๋ยวขับมาตั้งไกลแล้วก็ช้า
เอ้าขับอะไรไปน่ะ
ขับอีป๊อป
โอ้ทิ้งไว้ไหมล่ะคันนั้นอ่ะ
พี่ต้าจะมารับเหรอ
ใช่
มารับเลยค่ะอยู่สุสาน
โอเคครับ
ไม่ใช่รถเดียวเดี๋ยวทิ้งได้
มั้งไหนบอกอยู่สุสาน
อ้าวสุสานเมื่อกี้ก็สุสาน
พี่ก็อยู่สุสาน อ่ะแล้วก็ขับไปเสร็จเดี๋ยวพี่ขับไปเป็นเพื่อน
ไม่น้องรถใครไม่รู้ไปขโมยมา
อ้าว อ้าว
จากเลนพี่กานั่นแหละ
เอาไปขโมยของเขามาทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่มีใครหรอ มันจอดอยู่ตรงเนี้ยหนูก็เลยขโมยมา
อืมทนนะ
<laughs> พี่ก้าใส่สูทโคตรเท่ พี่ก้าใส่สูทโคตรหล่อเลยค่ะ
อืม ใส่ ใส่ไปงัดร้านครับ
อุ้ยเท่จังเลยค่ะ
ไม่เหมือน ไม่เดี๋ยวโดน
ว้า ว
ตีอะดิ
โคตรเท่ อะพี่ด้า
เอ้ย
พี่ด้าหล่อหล่อวันนี้หล่อเป็นพิเศษ
เอ้ยชมจนเขินแล้วเนี่ยเอ้ยพอได้แล้ว
หล่อมากเลยค่ะ
เอ้ย พอแล้วเกล
อ้าวจริงเดี๋ยวพูดจริงเนี่ย
ชม ชมจนพี่อายแล้วเนี่ย
ไอทำไมก็หล่อจริงอ่ะ
<laughs> ไม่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 
หล่อ
no
หล่อ
สมมติพี่บอกว่าวันนี้สวยมากเลย วันนี้สวยที่สุดเลยอย่างเงี้ย
หนูก็สวยทุกวันอ่ะ
<laughs> เอ้ย ใครยิงวะนี่
ไอพี่โต
ไอพี่โจยิงเหรอ
ไอพี่โตยิง
ชมพูไหนอะ คนไหน
อ้าวพี่เอสเหรอ
เออ
เอา
เอาเอาเอาแทงเขาทำไมเอา
เอาตายจริงนะ
ตายมึงต้อง
ไม่ใช่คิดว่า
เอาตายจริงนะเอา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 
ตายเอามึงก็ต้องตาย
เอา
ต้องตายมึงจะหนีทำไมล่ะ
เอา เอา
ไอพี่โจอยู่ไหนนะเกล
พี่โตขับรถออกไปแล้วมาเที่ยว
เออ
ข้างหลังแลนคนเต็มเลยอะ
และดูเด้งเดียวเยอะ
นี่ไง นี่ไงไม่มาถึงหลังแลนเนี่ย นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
พี่พอส
ไอพี่พอสดูข้างหลังข้างหลังมีใครอีก
เก่งมาก อยู่ไหน
อุ้ยเขาใส่สูทกันเต็มเลย อู้เขาใส่สูท
อย่างพวกเราอะ
เต็มเลยไม่เหมือนพี่แพ็ค
ไอ้
พี่โชว์สมัยดีพี่เพชร
แพ็คไม่เห็น
ตะกี้เกลตีกูตาย
ใช่เหรอ
กูสลบถูก
อะไร พี่แพ็ค
อันนี้เรื่องจริง
พี่นุกพี่โชว์สับใหม่ดีพี่บอกให้พี่ก้าฟัง
ถึงเวลาที่ดูรอคอย
ขอร้องอย่าไทก้า
ขอร้องอย่าไทก้า
แล้วก็
คืออะไรวะ
เดียว
ขอร้องอย่าไทก้าคืออะไรวะ
ไอตาบอกว่า
ไม่อันนี้
ใครไม่หล่อเหมือนพี่คือพูดไม่ได้
คือกูบอกว่ากูพาไอ้ดิ๊กอาบน้ำ
เพราะเห็นใครติดหล่อผมพูดเลยขอร้องอย่าไทก้า
ดูดื้อไหมดูดื้อไหม
คือมึงจะบอกว่ากูแอคใช่ไหม
ไม่พี่หล่อไง
ประมาณกี้พูดประมาณ
ไม่ใช่โอ้
มันหลอยฮาจัดเลย
โอ้
ประมาณนั้น
ไม่ใช่ครับ
มึงเป็นคนนี้วะเหี้ย
ไอ้ก้ามึงดู
เอาพี่ผมหล่อ
เฮ้ยเอ้าเกล อะไรทำไมอ่ะ
ก็เขาปากไม่ดี
ไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่หรอ
เอาแครอทหั่นบรอกโคลี
เขาพูดอะไร เขาพูดอะไร
เดียวอ่ะ
เอ้ยมึงช่วย
ถามว่าอะไร
ถ้าบอกก็ทำดีก็ทำดี
ไม่มีเอดี
ไงเกลไว้พี่โจ
ซีเยจัดเลยดีกว่า
หนึ่งคำคมหนึ่งคำคม
หนึ่งคำคมเหรอ
ไอ้โจเอาดิโจขอร้องอย่าไทก้าโจดิ
ได้
โจเอาดิอย่าไทก้าโจ
เอาดีๆหรือไม่ดี
เอาดีๆเอาแบบว่าปันๆ
อะไรนะ
พี่จะไม่ให้ใคร
โอ้ยเดี๋ยวนี้ได้ค่าคนแล้วนะเกลนะ
เนี่ยพอพูดเสร็จปุ๊บพี่เต้นทัน
พี่ต้ากับเดียวอ่ะ
พอเองพูดเสร็จปุ๊บพี่เต้นทันเนี่ย
ไอ้ก้า
ดูดิ
อันนี้เขาก็เลี้ยงเกลบ่อยอยู่นะ
ดูก่อนคิดก่อน
ไอ้ก้ากูเสียใจ
ความรักที่ซีเลงก็เหมือนชอบเลงซ่อนทอ
เยซีเย
โอ้ยแล้วมันรอแล้วกูจะร้องยังไงเนี่ยนั่นไงเฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับกูนะ ไอ้โจ
จริงเหรอเนี่ย
ไอ้โจร้องลั่นเลยนะ
โอ้โห
พอพี่นัดมาเดี๋ยวเต้นด้วย
กล้าไม่รักเราเหมือนเดิมแล้วมันเลือกปฏิบัติ
เรากด enter เลย
ได้ไป
ยิ้ม
ไอ้ก้ากูเมียจะฟ้อง
ดูแป๊บนึง
คือตะกี้ใช่ไหมกูบอกว่ากูพาไอ้ดิ๊กไปอาบน้ำมาแล้วไอ้โจเป็นพยานได้พาไปอาบมาเออกู
ไอ้ดิ๊กเหม็น
พา
เบลลี่ดิก
ฮะ
ไอ้ดิ๊กอะคือกูบอกว่ากูทาแป้งหอมเลยอะไรเงี้ยหมัดไม่มีแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บรู้ป่ะบอกกูว่าอะไร
ดึงหน้าพี่ไม่
บอกว่าอ๋อเห็บมันไม่อยู่ที่ตัวแล้วมันไปอยู่บนหัวพี่เพชร เป็นมึงมึงรู้สึกไงวะกูถามหน่อยเหอะเป็นมึงมึงทำไงวะเพื่อน
คลิปไม่ได้คลิปไม่ได้
แล้วพี่เพชรก็พูดว่า ไอ้ด้าไม่อยู่โดนกูแน่เนี่ย
กูบอกว่ากูรอเวลานี้มานานแล้ว
รอเวลานี้มานานแล้ว
อันนี้กูยอมรับแต่ว่าเขาบอกว่าเห็บมันอยู่บนหัวกูมึงลองดูหัวกูหน่อย
ไม่มี
เห็นไหมไม่มี
เกล
อันนี้ใส่ความ
จะเอามิก้าไปเลี้ยงบ้างเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไปเลี้ยงไม่ช่วยกันเลี้ยงอ่ะ
นี่ให้พี่ตาเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงสักแบบสักหน่อยเหรอ
เอาไอ้ดิ๊กไปเลี้ยงไหมจะได้สะอาดขึ้น เอา
นี่มันไม่น่ารักกันดิ
โอ้โห
หนูเอา
เกิดเป็นกูนี่ เกิดเป็นกูนี่มึงเหนื่อยที่ไหน
หนูเอามิก้า
เอาพี่ก้า
มันยิ้มมันยิ้ม
เอาพี่ก้า
เฮ้ยยังไม่ใช่ ไม่ใช่ไว้อะไรวะไอ้เพชร
อ๋อกูไว้ไปก่อนกูคนติดสงสัยนะ
เขาอยากได้มันเป็นเจ้าของหรือเปล่า
อ่ะ
เป็นอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโจกดตีน
ไอ้โจ
เดี๋ยวไม่กดตีน
ไอ้โจไอ้ยี่ต้องพูดว่าไงว่าไอ้โจไอ้โจนี่ไม่ใช่มึงใครเนี่ย
มึงใครดีดีดี
มึงใครเนี่ยตะกี้ใครแดกมึงเข้าไป
สมัย
โจเป็นเรือน ช่วงนี้น้องดื้อนะเนี่ย
หนูไม่ดื้อ
ดื้อนะ ดื้อจนพี่เริ่มจะพูดกับเราไม่ได้แล้วเนี่ยเกล
ไม่ดื้อค่ะหนูเป็นเด็กดี
ดื้อจนจะคุยด้วยไม่ได้แล้วเนี่ย
คุยได้พี่ดาคุยได้
คุยไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
คุยได้พี่ดาก็ลองพูดสิเดี๋ยวก็จะเชื่อหมู
ก้าวันนี้กินอะไรไปเพื่อน เดี๋ยวนี้มันติดลงติดเบานะ
เออ
ฮะ คุยกับกูเหรอ อ่ะมึงนะ
กูคุยกับก้าอื่นเลยเพื่อน
ว่าไงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
โจไปเถอะ
อะไรวะ
หมอ
ความรักมันมีสีชมพูเขาอยู่กันแค่สองคน
ความรักมันบังตาเว้ย
ถูกอันนี้เราก็ซิบนะเขาไม่ได้ยินเออ งงเหมือนกัน
โทษทีกูเปิดชาวติ๊ก
พอมาปุ๊บแล้วก็ลืมแล้ว
พี่ต้าไปพาเดียวไปบู้หน่อย
พาไปไหนนะ
ไปบู้แดน
ไปพรุ่งนี้
ใครลั่นไก
เขาบอกเขาถาม
รู้ไหมใครลั่นไก
วิสีแดงตีกับสีครีมแล้วพี่ตา
ไม่มี
นั่นน่ะ เขาตีกันพี่ตาไปช่วย เพื่อนเร็ว
กระเป๋าอะไร
พี่ตากระเป๋าอะไรคะหนึ่ง
อยู่แถวนั้นเลยอ่ะข้างๆข้างๆโพโคเคนเลยอ่ะ อุ้ยประตูหลุด พี่ประตูหลุด
โอเคโอเคสักครู่แป๊บนึง
กระเป๋าอะไรนะครับ
พี่บอกอะไร
119
พี่มีครับพี่มี
เอาไม่เอาใช่ไหม
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้น
194ครับผม
อ่ะชุบใส่ช่องมาด้วยนะ
มากินเนื้อ
พี่ได้
โอเคใช่ไหมฉันต้องไปเอากล่องซ่อมปะ
เอ้าแล้วพี่เอาหนูไหมล่ะ
ไม่ใช่ไปเอายาวิ่งไหม
หนูมีอัน หนูมีตัวอันหนึ่งอ่ะ
อยากกระเติกอยากเติก
อยากกระตึกอยากกระตึก
ดุม ดุม
โอ้ยอุ้มแล้วไม่เดินแล้วไง
ได้ผมไม่โกรธผมจำแค่นั้นแหละแผลเนี้ย
พูดไปลูก
มีแก้แน่แหละ เรามีปืนก่อน
ใครทำพี่อ่ะ
พี่โลครับเคลียร์ผมหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้
ไปเวพูดไปลูก
มาดิเดี๋ยวเคลียร์ให้
นั่นน่ะเคลียร์เลยน่ะนั่นน่ะเคลียร์เลย
มา100,000
โอ้ยโดนอีกแล้ว เคลียร์สิเกล
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ร้านมาแล้วครับใจเย็นครับร้านมาแล้วเจอกันที่ร้านนี่หว่าเดี๋ยวได้ใส่เลือดใส่หนอกันแน่แหละ เจอกันที่ร้านนี่แหละครับ
เดวดิงดาว
เนี่ยอยากเจออยากโดนมาเชดำฟัน
มาเราเรียน
หมุนหอยนะหมุน
อยู่ไหนวะเฮ้ยใจเย็นร้านมาร้านมา
สัตว์นรกเดี๋ยวพวกมึงตาย
ขี่เลยได้นะ
โอ้โห
เกล
อย่างนั้นนี่ใครซวย
อย่าพูดคำหยาบ
เฮ้ยไม่ใช่ลงไป
ก็มันทำเดวก่อน
ก็เต็มคันนู้นก็เอาแฟนไป
เอารถไปด้วยไม่
มันก็เอาแฟนไปเหมือนกันผมไม่มีรถ
ไปป้าก็ได้ไปป้าก็ได้
ไปกับไอ้เพชร
เอ็กซ์คลูซีฟใครวะเนี่ยเรียบร้อยโดนกูดอยอ่ะ
เลือกปฏิบัติแล้วมึงจะไปใครไอ้ก้า
มาขึ้นมา
โอเคล็อกมง
ยิ้มอะไร
เปล่า
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ